ปลาโค นะ โน้มันฟูขึ้นมา ปล่อยไว้ห้าหกร้อยตัวอยู่นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆลุ้นบึกบึก บ่ทันได้เอาไปกินพี่น้องมันรักคืออย่างนี้เอามันบ่ได้ น้ำขอดอยู่หาเอาบ่ได้ สะปลาโค กับปลาเข็งอยู่นี่กับมีทั้งปลาตะเพียนนั่นแหละ กับปลาตะเพียนสามอย่าง มันขึ้นขาวโอ้โหอีเล็กอีเล็กปลาขอมันจะตัวใหญ่ๆมันขึ้นเลาะฝั่ง เห็นคนมามันก็มุดลิบลง ต้นย่างหน้าค่อยมันเป็นอย่างมันเป็นทุกต้นเลยแบบนี้ มันอย่างมาโจะมันนี่ มันสิได้อยู่บ่โกนบ่คู่ต้นมันสิใหญ่ให้อยู่บ่บัดนี้ ป๊าดกินมันละแม่งอีหยังสิเฮ็ดจังไดน้องบาดนี้ มันสิเศร้าเจาะให้อยู่บ่มันเจาะจนอ้อมพุ่นเด้นะ อืม มันก็เป็นจังสีแม่งอีหยังมาเจาะ มึงเอาไม้แง่บ่ก่อนนะ โกนหมดเลยทั้งในพุ่นนะ เอาทุกอย่างค่อยเป็นหมดทุกต้นคือเป็นจังสี สิแก้ไขจังได๋มันพุ่นนะ โกนหมดเลยพุ่นนะ อุ้ยตายซื่อๆบัดนี้ เฮ็ดจังไดพี่น้อง ของผู้ใดเป็นคืออยู่บ่ มันจนอ้อมต้นหมดเป็นทุกต้นเลยนี่ ต้นนี้ก็เป็น ต้นใหญ่เลยต้นนี้บักใหญ่เลยคุณ สามปีไป ใหญ่ขา เบิ่งไงพี่น้องเบิ่งไงมันเป็นคู่ต้นเฮ็ดได้ไงฮะ มันสิใหญ่ให้อยู่บ่ต้นยางค่อยมันสิรอดอยู่บ่ เพราะมันแรงมันฝนบ่ตก มีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่เขาให้มัน ปกดนดินหนาๆนะคะเอาซื้อเห็ดมาใส่บนละโลเห็ดที่ว่าตอนใดนี่ โอ้โห มุดลงไปแล้ว มุดลงไปแล้ว นึกว่ามันหนีมดว่าหนีมดว่านี่เนาะยังอยู่บ่เห็นมันซื้อๆนี่แต่ตัวใหญ่ๆแล้วปะโคปล่อยลงปีนึงนะ ปลาเข็งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ผู้ใดผู้ใด ขึ้นมานะ โอ้โหขึ้นมาแล้วก็ลงไปเป็นเงาเงาอย่างนี้ ปลาโคเนาะ หลายคัก นึกว่ามันบ่มีผู้ใด ตัวใหญ่แท้ ตัวโหมุกโลกเนาะ นี่รีบลงไปเลย ลงไปแล้ว หลายอีหลีมีถูเลยคุณ มีมองพักตบพวกก็ขึ้นอีหละคุณ ปาดพอแห้งมันไข่ยามฝนเนาะ ปลาลูกคอกมันสิเต็มอยู่นี่แหละ คุณน่ะ มันหลบอยู่ในพักตบ จ้าขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ มามาเบิ่งไห้เบิ่งสวนค่ะ ชีวิตลุเศร้าหน้าเศร้าสวนที่เป็นนิสิละจ้านี่ ขอบคุณค่ะฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ